สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์เดย์คลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นการ์ด Buddyfight New Drive การเล่นของภาคนี้เราจะใช้หลังการ์ดที่เป็นโลโก้ New Drive เท่านั้น และยังมีการ์ด Buddy Gift ระบบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Buddyfight New Drive อีกด้วย ไปรับชมกันเลยครับ ประเภทของการ์ด monster เป็นการ์ดที่ช่วยต่อสู้ในสนามร่วมกับเรา ไอเทมเปรียบเสมือนเป็นอาวุธให้เราเป็นผู้ถือไปต่อสู้ร่วมกับ monster เวทมนต์เป็นการ์ดสนับสนุนการเล่นในรูปแบบต่างๆ ไม้ตายเป็นการ์ดพิเศษที่มีความสามารถรุนแรงและใช้ได้ใน Final Phase Flag เป็นธงที่ใช้แสดงว่าเราใช้การ์ด world ไหน อีกทั้งยังใช้วางเพื่อสวมใส่ไอเทมในการต่อสู้อีกด้วย Buddy Gift เมื่อเราทำการ call Buddy ที่มี skill Buddy Gift หากชื่อการ์ดตรงตามที่ระบุ เราจะได้รับการ์ด Buddy Gift องค์ประกอบของการ์ด เริ่มต้นที่ชื่อการ์ด การ์ดที่มีชื่อเดียวกัน สามารถใส่ซ้ำกันได้ใน deck สูงสุดไม่เกิน สี่ ใบ World หรือ Flag ที่การ์ดนี้สังกัด คุณลักษณะ ความสามารถการ์ด Cost เป็นค่าใช้จ่ายในการเรียกการ์ดลงมาในสนาม Power ค่าพลังโจมตี ใช้สำหรับเทียบพลังต่อสู้เมื่อโจมตี ค่า Critical เมื่อโจมตีใส่ผู้เล่นจะสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามตัวเลขที่ระบุ ค่า Defense ค่าพลังป้องกัน ใช้สำหรับเทียบค่าพลังต่อสู้เมื่อถูกโจมตี ไซส์ผู้เล่นสามารถควบคุมการ์ด monster ในสนามได้หลายใบ แต่ค่าไซส์รวมกันต้องไม่เกิน สาม สนามและโซนต่างๆ สนามจะประกอบไปด้วยช่องสำหรับการวางการ์ดในการเล่น เริ่มที่กองการ์ด เป็นโซนสำหรับวาง deck หรือสำรับของเราในการเล่น Drop Zone เป็นช่องสำหรับวางการ์ดใช้งานแล้วในสภาพหงาย ช่อง flag หรือไอเทมใช้สำหรับวางการ์ด flag และสวมใส่ไอเทม ช่อง Buddy Zone ใช้สำหรับวางการ์ดบัดดี้และ Buddy Gift ช่อง monster ซ้ายกลางขวา ใช้สำหรับลง monster ได้สูงสุด สาม ช่อง กรณีที่ monster อยู่ในสนาม ผลรวมของไซส์จะต้องไม่เกิน สาม กรณีลง monster และผลรวมไซส์เกิน สาม จะต้องนำ monster ลงช่อง drop เพื่อให้ผลรวมของ monster ในสนามรวมกันไซส์ไม่เกิน สาม ช่อง gauge เป็นช่องสำหรับวางการ์ดในสภาพคว่ำ โดย gauge สามารถนำมาจ่ายเป็นค่า cost ได้ ช่องเซตไว้ใช้วางการ์ดที่มีความสามารถเซต ช่องพลังชีวิต ใช้แสดงพลังชีวิตคงเหลือว่าเราเหลือพลังชีวิตเท่าไหร่ การ set up ก่อนเริ่มเกม ให้เรานำ flag และ buddy monster และ buddy gift มาวางไว้ในโซนที่กำหนด หลังจากนั้นกองการ์ดให้เราและคู่แข่งสับกองการ์ดให้กองการ์ดอยู่ในสภาพสุ่มนำกองการ์ดมาวางที่กองการ์ดนะครับ จากนั้นจั่วการ์ดหกใบ นำการ์ดใบบนสุดไปไว้ที่ช่อง gauge สองใบ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเริ่มเล่นแล้วนะครับผม phase ต่างๆ การ์ดเกมบัดดี้ไฟท์มีทั้งหมด ห้า phase ด้วยกัน เราจะเรียงลำดับไปทีละ phase นะครับ phase แรก Start Phase เราจะ stand การ์ดที่ rest อยู่ให้อยู่ในสภาพ stand ใน Start Phase จะมี Draw Phase โดยผู้เล่นจั่วการ์ดหนึ่งใบขึ้นบนมือ หลังจากนั้นสามารถทำการ charge and draw ได้ โดยวิธีการเลือกการ์ดจากบนมือ ไปวางคว่ำไว้ที่ gauge หลังจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ Start Phase มีเท่านี้นะครับ phase ต่อไป Main Phase ผู้เล่นสามารถ call monster ลงในสนามได้ จะกี่ใบก็ได้ สามารถสวมใส่ไอเทมได้ โดยการ์ดแต่ละใบจะมีค่า call cost equip cost แตกต่างกันไป จำเป็นจะต้องเล่นการ์ดโดยการจ่ายค่า cost ด้วย เช่น Rising Flare Dragon มีค่า call cost จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย จาก สิบ เหลือ เก้า ครับ แบบนี้เราจะถึงลง Rising Flare Dragon ได้ การสวมใส่ไอเทม เราจะสวมใส่ไอเทมไปที่ช่อง flag นะครับ มีค่า Equip Cost ให้เราทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบ และจ่าย หนึ่ง gauge การจ่าย gauge เราจะจ่ายจากใบบนสุดเรียงลงไปเลยนะครับ สำหรับ Main Phase ผู้เล่นสามารถเล่นการ์ดเวทมนต์ได้ด้วยเช่นกัน จบ Main Phase แล้วจะเข้าสู่ Attack Phase ผู้เล่นสามารถสั่งการ์ดในสนามโจมตีไปยังคู่แข่งได้ ด้วยวิธีการ rest การ์ดให้อยู่ในสภาพนอน จากนั้นเลือกเป้าหมายไปที่ monster ในแต่ละช่องหรือไปที่ flag สามารถทำได้นะครับ การโจมตีสามารถที่จะทำการ Link Attack ได้ด้วยเช่นกัน โดยผลรวมของการ์ดทั้งสองใบหรือมากกว่านะครับ เราจะรวมค่า power และค่า critical ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว เราเรียกการโจมตีนี้ว่า Link Attack ผู้เล่นคู่แข่งสามารถที่จะใช้การ์ดเคาน์เตอร์มาขัดขวางการโจมตีของเราได้เช่นกัน ในช่วง Attack Phase เมื่อเราไม่มี monster หรือไอเทมที่พร้อมจะโจมตีแล้ว จะถือว่าจบ Attack Phase และเข้าสู่ Final Phase ได้ครับ ใน Final Phase เราสามารถที่จะเล่นการ์ดไม้ตายได้ การ์ดไม้ตายจะเป็นการ์ดแนวนอนนะครับ โดยเงื่อนไขของการ์ดไม้ตายจะถูกระบุไว้บนการ์ด เราจะเล่นการ์ดไม้ตายได้ใน Final Phase เท่านั้นครับผม จบ Final Phase แล้วจะเข้าสู่ End Phase เพื่อให้เป็น Start Phase ของผู้เล่นถัดไปครับผม เริ่มเกมเราจะเอา flag และ Buddy Monster มาวางไว้ที่โซน flag และโซน Buddy เริ่มเกมเราจะจั่วการ์ดหกใบจากกองการ์ดครับ หลังจากนั้นเอาใบบนสุดไปไว้ที่ gauge สองใบครับ เอาละ set up เสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการตัดสินหาผู้เริ่มก่อน เราจะใช้วิธีการเป่ายิงฉุบเป่ายิงชุบ
จุบ
นะครับผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน การ์ดบัดดี้ไฟท์ เราจะเริ่มเกม ก่อนจะเริ่มเกม เราจะพูดคำว่า Buddyfight แล้วเดี๋ยวเราจะมา raise the flag พร้อมกันโดยการพลิก flag และ Buddy Monster พร้อมกันนะครับผม
โอเคครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
Buddyfight raise the flag ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
Raise the flag
Start Phase เราจะ stand การ์ดทั้งหมดในสนาม หลังจากนั้นจะเข้าสู่ Draw Phase Draw Phase เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
เอาไว้ใบบนมือนะครับ เมื่อ draw เสร็จแล้วเราสามารถ charge and draw ได้นะครับใน Start Phase โดยเลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบ เอาไปวางไว้ที่ gauge จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ เราเรียกว่า charge and draw นะครับ
ครับผม
จบ Start Phase แล้วเข้าสู่ Main Phase Main Phase เราสามารถที่จะ call monster ไปที่ช่องซ้ายกลางขวาช่องไหนก็ได้
ครับ
แล้วก็เราสามารถสวมใส่ไอเทม ไว้บน flag ได้ เราสามารถร่ายเวทมนต์ใน Main Phase ได้ด้วยเช่นกันครับ
อืม
ใน Main Phase แรก ผมขอสวมใส่หอกทลายภูผา การ์ดใบนี้ไม่มีค่าสวมใส่ครับ สามารถสวมใส่ได้เลย อันนี้เป็นการ์ดไอเทมสวมใส่ที่ flag จบ Main Phase แล้วเข้าสู่ Attack Phase ผู้เล่นสามารถสั่งโจมตีได้โดยการ raise การ์ดนะครับ จะเป็นไอเทมหรือ monster ก็ได้ การ raise นะครับผม จากนั้นก็เลือกเป้าหมายการโจมตี ขณะนี้ไม่มี monster ขวางอยู่ที่ช่องกลาง ผมสามารถโจมตีไปที่ผู้เล่นได้นะครับ โจมตีไปที่ fighter ครับผม ค่าพลังของการ์ดนะครับ เราจะมีระบุเอาไว้เป็นค่า power แล้วก็มีค่า critical ผู้เล่นสามารถสั่งป้องกันโดยการใช้การ์ด counter ได้ครับผม counter ไหมครับ
ไม่ครับ
เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการเทียบค่าพลัง ตอนนี้ไม่เคาน์เตอร์นะครับผม ผมจะสร้างความเสียหายใส่พลังของ fighter อีกฝ่าย ด้วยค่า critical สองหน่วยครับ จาก สิบ จะเหลือ
เหลือแปดแล้วครับ
ครับผม
ผมก็เลื่อนไปเลย
เริ่มไปเลย นะครับ นี่คือ Attack Phase ของผู้เริ่มเล่นคนแรกนะครับ จะโจมตีได้แค่ หนึ่งครั้งและไม่ใช่
หนึ่งครั้ง
Link Attack นั่นเองครับ โอเค เมื่อจบ Attack Phase แล้วจะเข้าสู่ Final Phase ใน Final Phase เราสามารถที่จะใช้การ์ดไม้ตายได้ ตามเงื่อนไขที่การ์ดไม้ตายระบุนะครับ ใน Final Phase นี้ผมขอไม่ทำอะไรครับ
ครับ
จะเข้าสู่ End Phase เลยครับผม เราก็จะให้ผู้เล่นอีกฝ่ายได้เริ่มเล่นบ้างครับผม เรียงตามลำดับ phase ที่ผมเล่นได้เลยครับ
ผมก็สตาร์ทแล้ว ก็
Start Phase
draw
Draw
ผมก็จะเลือก
Charge and Draw
charge and draw หนึ่งที
ใช่ครับ
ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับ
หนึ่งใบครับ
เอาเข้าสู่ main phase
Main Phase
ผม call monster Extreme Sword Dragon ไปช่องขวาแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็ call Thousand Rapier ไปช่องซ้ายครับ
ครับผม
จากนั้นผม ใส่ item ดาโกเฟียเรสครับ
มาเลยครับ
แล้วก็เข้าสู่ Attack Phase
เข้าสู่ Attack Phase มาเลยครับผม
อันนี้ผมสามารถโจมตีได้มากกว่าหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นผมให้ Thousand Rapier โจมตีใส่พี่เดชครับ
ไม่ป้องกันครับผม ค่า critical ของ Thousand Rapier สองหน่วย
สองครับ
พลังชีวิตจาก สิบ เหลือ แปด ครับ
จากนั้นผมให้ item โจมตีใส่พี่เดชต่อครับ
ครับผม ค่า critical ของ item
คือสองเหมือนกันครับ
สองหน่วยเหมือนกัน ไม่ป้องกันครับ จาก แปด เหลือ หก หน่วยครับ
ผมให้ Extreme Sword โจมตีครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมขอใช้เคาน์เตอร์ครับ ร่าย ผนึกสี่ทิศจะร่ายได้ก็ต่อเมื่อคู่แข่งโจมตีและเราไม่มี monster ในช่องกลางครับผม ขอยกเลิกการโจมตีของ Extreme Sword Dragon การโจมตีจะไร้ผล และผมจะไม่
ครับผม
ลดพลังชีวิต
โอเคครับผมโจมตีไม่ได้แล้วก็ต้องเข้าสู่ Final Phase
ครับผมเพราะ
แล้วก็
เพราะว่าไม่มี monster ที่อยู่ในสภาพตั้งหรือ item อยู่ในสภาพตั้งแล้ว
ผมขอจบ turn ครับ
โอเคครับ หลังจาก อีกฝ่ายจบ turn ก็จะเข้าสู่ turn ของผมนะครับผม เข้าสู่ Start Phase จัด stand การ์ดทั้งหมดขึ้นมาครับ ต่อไป draw Charge and draw เข้าสู่ main phase ครับ ขอทำการ Buddy Call
บัดดี้คอ
Armor Knight Cerberus นะครับ การ์ดที่ชื่อเหมือนกับ Buddy Zone ไปที่ช่องกลาง Buddy Call ครับ เมื่อเราทำการ Buddy Call Armor Knight Cerberus มี skill Buddy Gift ผมจะได้รับการ์ด Buddy Gift หนึ่งใบขึ้นมือ
อ๋อ
หลังจากนั้นขอใช้การ์ด Buddy Gift ครับ
อืมการ์ดบัดดี้กิฟต์นี่คือไล่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เปรียบเสมือนเป็นการ์ดเวทมนต์ครับ สามารถไล่ได้ main phase ได้เลย ผมขอเลือกใช้นำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul ของ Buddy monster บนสนามครับ การ์ดบนมือเข้าสู่ soul เมื่อใช้เสร็จแล้ว Buddy Gift จะไปอยู่ที่ Buddy Zone ในสภาพหงาย หลังจากนั้น ขอ call Armor Knight Hellhound ไปที่ช่องขวา ใช้ skill Armor Knight Cerberus ครับ เราสามารถนำ monster Armor Knight บนสนามของเราที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าเข้าสู่ soul ของการ์ด monster นี้ได้ Armor Knight Hellhound เข้าสู่ soul ครับ หลังจากนั้น skill ของ Armor Knight Hellhound บอกว่า Ability turn ละครั้งครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกนำเข้า soul จากความสามารถของ monster Armor Knight เราจะได้รับพลังชีวิต หนึ่ง หน่วย จาก หก เพิ่มเป็น เจ็ด ครับผม ยังไม่หมด skill ของ Armor Knight Cerberus ครับ ใช้ skill Full Fight เราสามารถถอด soul ของการ์ดใบนี้ เพื่อทำลาย monster ของคู่แข่งหนึ่งใบ ถอด soul ครับ ทำลาย Extreme Sword Dragon การ์ดที่ถูกทำลายจะลง
เพื่อ
drop ครับ
เพื่อถูกทำลายเลย
โอเค หลังจากนั้นผมจะทำการ call Armor Knight Wizard ตอนนี้ในสนามไซส์ผลรวมเท่ากับ สาม นะครับ กรณีที่เราจะลงการ์ด monster ที่มีไซส์เกิน สาม ลงไปนะครับ ถ้าเกิน สาม เราจะต้องนำ monster ที่อยู่เดิมลง drop ก่อน ถึงจะลงการ์ดใบใหม่ได้นะครับ
ต้องเอา monster ที่ไซส์พอดีกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผลรวมของทุกๆช่องนะครับไม่เกินสาม
ไม่เกินสาม
นะครับ เป็น สาม แล้วนะตอนนี้ โอเค ยังไม่หมดครับ call Armor Knight Eagle ไปที่ช่องซ้าย เป็น monster size ศูนย์ จบ main phase แล้วเข้าสู่ Attack Phase ขอสั่ง Armor Knight Eagle โจมตีไปที่ Thousand Rapier Dragon ครับ Power ของ Armor Knight Eagle ครับ จะถูกนำมาคำนวณกับค่า Defense ของ Thousand Rapier Dragon Power สี่พัน มีค่ามากกว่า
Defense หนึ่งพันของ Thousand Rapier
หนึ่งพัน ครับผม กรณีที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่า Defense นะครับ จะโจมตีสำเร็จและสามารถทำลาย monster ที่ถูกโจมตีได้ครับผม Thousand Rapier จะถูกทำลาย
ก็ Thousand ถูกทำลายลงช่อง drop
ครับผม ใช่ครับ การ์ดที่ถูกทำลายจะถูกช่องต่อไปครับผม Armor Knight Wizard โจมตีไปที่ fighter ครับ ไม่ป้องกันนะครับ
ครับผม
รับไปเลยครับผม
สองหน่วย
สองหน่วย
เหลือหก
โอเคครับ Armor Knight Cerberus โจมตีไปที่ fighter ครับ ค่า critical สองหน่วยครับผม เคาน์เตอร์ไหมครับ
ผมสามารถใช้การ์ดที่มีความสามารถเคาน์เตอร์เพื่อยกเลิกการโจมตีได้แล้วครับ
เป็นเวทมนต์ Dragon Shield
บอกว่าไล่การนี้ได้ในระหว่างการโจมตีคู่แข่งและเราไม่มี monster ในช่องกลางก็ยกเลิกการโจมตีแล้วผมจะได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย
โอเค ยกเลิกการโจมตี
การก็
ยังไม่หมด ผมยังเหลือ item อยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมไม่สามารถใช้ item โจมตีได้เนื่องจากมี monster ขวางอยู่ที่ช่องกลางของผม item จึงไม่สามารถโจมตีได้ครับ จบ Attack Phase เข้าสู่ Final Phase สามารถใช้การ์ดไม้ตายได้ แต่ณเวลานี้เงื่อนไขยังไม่ตรงครับ ผมขอจบ turn ครับ
เข้า turn ผมก็จะขึ้น start แล้วก็ stand and draw
Stand โอเคครับ
ผมขอ charge and draw ผมขอจ่ายหนึ่ง gauge
ครับผม
ก็พลังชีวิตหนึ่งหน่วย
ครับ
buddy call ครับ Rising Flare Dragon ก็ตอน call Buddy Flare Rising Flare Dragon มีความสามารถ Buddy Gift เหมือนกัน ผมก็จะขอหยิบ
ครับผม
Buddy Gift ของ
Buddy Gift
Rising Flare ขึ้นมือได้
ครับผม
ครับ
จากนั้น Rising Flare มีความสามารถเมื่อลงสู่สนามด้วยครับ
เข้าสู่สนามทำลาย monster บนสนามคู่แข่งที่มี power สี่พัน หรือต่ำกว่าหนึ่งใบ ขอ power สามพัน ผมขอทำลาย
อ่าถูกทำลายครับ ลงช่อง drop
อืมจากนั้นผมขอ call บรอนชิลดากอนไปช่องซ้ายนะครับ
ครับผม
ผมไม่มีอะไรทำใน main phase แล้วขอเข้าสู่ Attack Phase เลยแล้วกันครับ
ได้เลยครับ
แต่ว่าอย่างนี้ก็จะมีแค่ Rising Flare ที่โจมตีใบนี้เข้า
ใช่แล้ว แต่ว่าเราสามารถทำการ Link Attack ได้ โดยวิธีการรวมพลังกัน Rest ทั้งสองใบพร้อมกัน สามารถที่จะรวมพลังกันได้ครับ
งั้นอย่างนี้ผมให้ การ์ดส่งใบนี้ link attack กันครับโจมตีใส่ Armor Knight Cerberus
Armor Knight Cerberus มีค่า Defense ห้าพัน ครับ ผลรวมของ Bronze Shield Dragon มี Power สองพัน รวมกับดาบ
ดาโกเฟียเลสสามพัน
ดาโกเฟียเลสอีก สามพัน เป็น ห้าพัน พอดีนะครับ เท่ากันผลคือฝ่ายป้องกันจะถูกทำลายครับผม
ถูกทำลายได้
เนื่องจาก Armor Knight Cerberus มี skill soul guard ผมสามารถที่จะถอด soul ของการ์ดใบนี้แทนการนำออกจากสนามได้ soul guard ทำงาน เอาการ์ดจาก soul ลง drop ครับ
งั้นผมให้ Rising Flare Dragon โจมตีใส่ เซเบรัสครับ
โอเค power ห้าพัน
ห้าพันครับ
defense เอา Armor Knight Cerberus ก็ ห้าพัน เช่นกันครับผม Armor Knight Cerberus ถูกทำลายครับ ลงช่อง drop
จากนั้นผมขอเข้าสู่ Final Phase ครับ
ครับผมมาเลยครับ
แล้วก็ขอผ่าน turn ครับ
มาเธอแล้วนะครับผม เข้าสู่ Start Phase stand การ์ดทั้งหมดครับ จะลุยแล้วนะ
โอเคครับ
วิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับผมเราจะผลัดกันเล่นเป็นคนละ turn จนกว่าจะได้ผู้แพ้และผู้ชนะ โดยผู้แพ้จะพลังชีวิตเหลือศูนย์หรือกองการ์ดไม่มีการ์ดให้จั่วหรือกองการ์ดศูนย์ใบนั่นเอง อย่าลืมติดตามข่าวสารได้ที่เพจไทยบัดดี้ไฟท์และ Subscribe ที่ช่อง Kidzncardz Channel ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ จากเราครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ